โอ้ซุปปูถ้วยใหญ่มากร้อยสี่สิบบาท ตัวใหญ่มาก ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆชิวๆแบบนี้ สนุกมากเลยนะ สวยมากเลย
สวยเนาะ
น้ำมันโมมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่
どうもどうもกินอยู่ดีให้ฮา
ดีนั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้กิ๊กกับมิจินะคะ จะพาทุกคนไปปั่นจักรยา
จักรยา
น ไปหาของกินในเมืองโออะไรนั่นเองนะคะ
น โออะไร
ที่จังหวัดอะไรมิจิ
อิบารากิ
อิบารากินั่นเองค่ะ ไปทุกคนแล้วตอนนี้เราเช่าจักรยานมาเป็นที่เรียบร้อย
บึ้มบึ้ม
สถานที่แรกของเราในวันนี้นั่นก็คือ
ตลาดปลาโออะไร
ตลาด ปลาโออะไรไปกันเลย <laughs> โอ้วันนี้อากาศดีมาก
อากาศดีมาก
โอ้ คือเราเนี่ยเช่าจักรยานมาจากสถานีโออะไรนะคะทุกคนจะมีที่หน้าสถานีเลยคือดีมากเลยนะ สามารถเช่าได้ด้วยในราคาวันละ หนึ่งพัน เยนหรือว่า สามร้อย บาทนั่นเองค่ะ แล้วเราสามารถปั่นได้แบบนี้ ไปปั่นจักรยาน เราสามารถที่จะปั่นได้แบบนี้เลย คือเรารู้สึกว่าปลอดภัยมากเลยนะ การปั่นจักรยานที่นี่เนี่ย แล้วดูบรรยากาศวันนี้ดิ อากาศดีมาก และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่เราทุกคนสามารถที่จะทำได้เลยปั่นจักรยานไปเรื่อยๆชิวๆแบบนี้ สนุกมากเลยนะ แล้ววันละแค่สามร้อยเอง แล้วจักรยานนะคะ ที่เราเช่ามาเนี่ย เป็นจักรยานไฟฟ้า เราก็เลยจะไม่เหนื่อย คือเหมือนแบบ ออกแรงปั่นนิดนึงอ่ะ มันก็ไปได้แบบฉิวมากเลยนะ เร็วมาก แล้วดูดิ มาเที่ยวทั้งทีเนาะ เวลาถ้าปั่นจักรยานอย่างเงี้ยข้อดีคือเราก็จะได้บรรยากาศสองข้างทางของเมืองโออะไรด้วยนั่นเองนะคะ สนุกมากเลย <laughs> ไปจ้าง สนุกไหม <laughs> ว้าว ทุกคนดูดิ เฮ้ย เห็นท่าเรืออะไร มีทะลงทะเลด้วยอ่ะ มีเรือเต็มไปเลย เดี๋ยวเราลง จอดจักรยานก่อน โอ้ทุกคนดู ตอนนี้นะคะ เราปั่นจักรยานมาประมาณสิบนาทีเองนะ นี่เราจะมาเจอกับหูเรือเยอะแยะเลย อันนี้เป็นเรือประมงนะคะ ทุกคน นี่เป็นเรือประมงเพราะว่าเมืองโออะไรเนี่ยเขาติดกับทะเลนั่นเอง
ใน
แล้วก็ตลาดที่เราจะไปเนี่ย เราก็ตั้งใจที่จะไปกินของทะเลนั่นเองค่ะ แล้วดูดิ ตอนนี้ได้กลิ่นทะเลแบบชัดมากเราอยู่ติดทะเลขนาดนี้เนาะ แล้วนี่เป็นเรือประมงของคนญี่ปุ่นนะคะ ไปเดี๋ยวไปกันต่อเลยดีกว่า
ไปกินดีกว่า
ถึงแล้วตลาดปลาโออะไร ดูดิ <laughs> มีถ้าใครเช่ารถมาก็มีที่จอดรถด้วยนะ ร้านนี้เหรอ ไปเดี๋ยวเราไปกินร้านนี้ร้านนี้ ถึงแล้วจ้าไปจอดจักรยานกันก่อน นี่เลย อันนี้คือตลาดนั่นเองนะคะทุกคนนี่นี่ตลาดเขาจริงๆในตลาดเนี่ยเขาก็จะมีร้านอาหารด้วยขายของสดด้วยร้านนี้นี่เลยชื่อว่าร้านคานิยะจริงๆเนี่ยเป็นร้านขายปูเลยนะคือเขาแบบว่าปูมาจากทะเลเขาก็มีการไปขายปูด้วยแล้วเขาก็เอาปูนั้นเนี่ยแหละมาทำอาหารในร้านนี้นั่นเองไปเดี๋ยวไปกินกันก่อนเลยดีกว่าหิวมากเลยตอนนี้ ว้าวมีแต่ปูเลยอะ ในร้านนะคะมีแค่สองเมนูเท่านั้นเลยข้าวหน้าปูแบบมองไม่เห็นข้าวเลยอะแล้วก็ซุปปูแล้วดูราคาถูกมาก
โอเคสั่นดีกว่า
ดูดิประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ประมาณสองร้อยอย่างเงี้ย ไปไม่ใช่เข้าไปเลย โอ้ยเขามีปูขายด้วยทุกคนดูอันเนี้ย หกร้อยเยน ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทถูกมากเลยแล้วนี้ปูดูดิ อันนี้ทั้งแพ็คเลยนะคะ เก้าร้อยบาทเอง นี่นี่นี่ โหอันนี้เป็นขาปูทั้งแพ็คเหมือนกันดูดิ อันนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทถูกมาก นี่ทุกคนมาแล้วนะคะอันนี้คืออาหารของเราดูดิ
โอ้ พูดเยอะมาก
เยอะมากปูเยอะมาก
โอ้โหมาก
หอมมากเลยอันนี้คือร้านขายปูนะคะแล้วก็เมนูของร้านนี้เนี่ยมีแค่สองอย่างก็คือซุปปูแล้วก็คือข้าวหน้าปูนี่เลยส่วนซุปปูเนี่ยราคาอยู่ที่
สี่ร้อยห้าสิบเยน
สี่ร้อยห้าสิบ เยนเป็นเงินไทยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทใช่แล้วก็ข้าวหน้าปูเนี่ยนะคะปูฉ่ำๆแบบนี้ราคาอยู่ที่
หกร้อยห้าสิบเยน
หกร้อยห้าสิบ เยนนั่นเองคือสองอย่างรวมกันอ่ะหนึ่งพัน
หนึ่งร้อยเยน
หนึ่งร้อยเยน
สามร้อยสามสิบบาทเอง
สามร้อยสามสิบบาทถูกมากนะ
เนี่ยพูดเยอะมาก
สามร้อยสามสิบนี่เราได้กินขนาดนี้เลยนะ
โอ้
หอมมากไปชิมกันก่อนเลยดีกว่า โหปูเยอะมากอะ
เยอะมาก เยอะจริงๆอันนี้ไม่ใช่ซุปนะ
เยอะเนาะ อันนี้ไม่เรียกซุปแล้วนี่เรียกปูเฉยๆ
ซุป ซุปปูปูปูซุป
<laughs> ปูซุป
ปูซุป
ปูซุปหรือซุปปูชิมดิชิมดิ
โอ้เด็กมาก
มองไม่เห็นซุปเลยเห็นแต่ปู เป็นไง
รสชาติปู
รสชาติปูเลย
รสชาติปู
แต่กลิ่นก็คือมาถึงนี่เลยนะ
อืม
กลิ่นชัดมาก
ปูเข้มข้นมากเข้มข้นมากจริงๆสุดยอด
สุดยอดเลย
โอ้ อร่อยมาก
โอ
โอ้แน่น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 ปูแน่นแน่นもうねカニの出汁すっげえこれ美味しい。
้ย โอ้ทุกคนอันนี้คือข้าวหน้าปูนะคะแล้วก็ข้าวอันนี้นะร้านนี้เนี่ยนี่นี่เห็นปะมันจะแบบมีสีนิดๆเห็นไหมเป็นเหลืองนิดๆข้าวเนี่ยเขาหุงด้วยซุปปูนั่นเองทุกคน ดูดิ หอมมาก อืม อื้อหือข้าวรสชาติปูเลย ข้าวรสชาติปูมีความหวานเค็มนิดๆเหมือนเขาใส่โชยุอะไรเงี้ยนิดหน่อยแล้วแบบ ขนาดข้าวอย่างเดียวยังอร่อยเลยอ่ะ หืม แล้วนี่ มีแบบนี้มาให้เราแคะปูด้วยนั่นเอง <laughs> ไปไปใส่ปูเขาให้ปูมาเยอะมากเลยนะ
เนี่ยเยอะจริง
สองอย่างรวมกันสามร้อยนี่คือถูกมาก
ๆเนี่ยน่าจะพูดมากกว่าหนึ่งตัวนะ
แล้วแบบ เออ เขาให้ปูเป็นตัวแน่ๆตามที่มิจิบอก พอแล้วช่ำๆข้าวก็คืออร่อยมากเมื่อกี้ อืม อืม อร่อย อืม อร่อยมาก สุดยอดเลยชอบอ่ะ หรือว่าเราหิววะเราปั่นจักรยานมาด้วยนะแล้วมากินแบบนี้
ปูเนมาก
แต่เก๊กชิมซุปหน่อยนะ
อืม
หอมมากเลยเนาะ
ปูอร่อย
หืม
อือฮึ
ซุปแบบเข้มข้นมากอะ
เข้มข้นมากรสชาติปู
คือเป็นรสปูอย่างเดียวเลยอะไม่มีอะไรเลยรสชาติปูแบบ
อืม
อื้อหือ
ก็บอกว่า
หัวเลย
มาใส่ปูน้ำอย่างเดียว
อ๋อใส่ปูกับน้ำอย่างเดียวแล้วก็ต้มเลย
แล้วก็ ใช่แล้วก็ใส่มิโซะนิดเดียว
อ๋อใส่มิโซะไปนิดหน่อย
เป็นรสชาติปกติเป็นปู อร่อยมาก
อร่อยอันนี้อร่อย อืมอร่อยมาก
อืม
ส่วนร้านนี้นะคะทุกคนเขาจะปิดทุกวันพุธนั่นเองนะคะแล้วก็ร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นก็สามารถที่จะมากินกันได้ราคาไม่แพงด้วย
อร่อยมาก
โอ้ยทุกคน ไปค่ะกินปูเสร็จแล้วยังไม่พอ
ยังไม่พอ
ไปกินกันต่อ
หิวหิวหิว
อันนี้นี่คือร้านต่อไปเนี่ยไม่ต้องปั่นจักรยานเลยนะเพราะว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านนี้นะคะต้นกำเนิดคือร้านปลาที่มีอายุเปิดมาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้วถ้าถึงแล้วเนี่ย ไกลมากฝั่งตรงข้ามเลยจริงๆนี่อันนี้เนี่ยเขาจะเป็น ซีฟู้ดปะ ซีฟู้ดปิ้งย่างคือเราสามารถที่จะเลือกได้อะว่าเราอยากที่จะกินอะไรเราก็ เลือกเลยเฮ้ยดีมากมีเครื่องดื่มวางไว้แบบนี้เลย
これは頼んでそのまま食べてもいいし。
โอ้อาหารทะเล อาหารทะเลเยอะมากเลยมิจิ นี่มีบริการปิ้งให้ด้วย ไปเลือกเลือก
อันไหนดี
เอ๊ะอันไหนใหญ่อันนู้นข้างไหนอันนู้นเอออันนั้นปะ
อันไหนใหญ่นะ อันนี้ โอเค
นั่นน่าจะใหญ่
โอ้หนักมาก
หนักไหม
หนัก
หนักมากเลยอะ
หนักหนักหนัก ก็มีจริงนี้
มิจิกินอันนี้
อันดี
ไปไปไป โอ้ได้แล้วของเรา เฮ้ยดูดิ มาแล้วทุกคนดูหอย
โอ้ย
หอยนางรมตัวใหญ่มาก
<laughs> ตัวใหญ่นะ
นี่ตัวจะเท่าถาดอยู่แล้วเนี่ยดูดิ ใหญ่มากใหญ่กว่ามือมิจิปะ
เนี่ย
ลองเทิร์นมือ
โปโปกันโปโปกัน
โอ้
โอ้
สุดยอดใหญ่มากเลยทุกคนอันนี้คืออันนี้ราคาเท่าไหร่
えっとね、白いやん。
สี่ร้อยเยนร้อยยี่สิบบาทไม่แพงเลยนะ
うん。
แล้วดูดิทุกคนคือข้างในเนี่ยมันจะมีโต๊ะนะคะแล้วก็ข้างนอกจะมีโต๊ะซึ่งมีโต๊ะเดียวที่อยู่ข้างนอกเนี่ย
ね、韓国そば行きます。
เออแล้วเราก็แล้วแล้วคือแบบไม่มีใครนั่งโต๊ะนี้
ね、วันนี้ครับ
feel เหมือนกับว่า อ่ะเธอจะถ่ายวิดีโอใช่ไหมเดี๋ยวฉันยกโต๊ะไปวางไว้ที่หน้าร้านจอดรถให้เธอถ่ายประมาณเนี้ยแต่จริงๆเนี่ยเขาไม่เกี่ยวอะไรกับเรานะมันมีโต๊ะนี้อยู่แล้วทุกคนดูใหญ่มาก
โอ้
ใหญ่ไหม
ใหญ่
ตัวใหญ่มา
ใหญ่มาก
กดูดิโอ้โหแน่นๆเลยอ่ะ จะกินยังไงเนี่ย
ていうか
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินยาก
ใส่เท่ากันกับนากิกนะ
เข้าเหรอ
โอ้
ใช้เท่ากันกับหน้ากี้เลยเหรอ แตนตะน
ほらほら。
เฮ้ยยาวเท่าหน้าเราจริงเห็นปะ
うん、いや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 。
ใหญ่มากชิมเลยโอ้ อืม อืม
กินคำเดียวไม่ได้นะ
อืม อืม โหทุกคนสดมาก หวานเลยแล้วดูดิ นี่นะคะหอยนางรมเวลามาญี่ปุ่นเฉพาะโดยเฉพาะหน้าหนาวเลยไม่ใช่เนาะ
ね
จะต้องกินเลยโหแล้วดู ครีมมี่มากเลยดูฉ่ำไหม เป็นครีมครีมเลยนะเนี่ยอร่อยมาก อืม อร่อยมากเลยพี่จื้อ
โอ้ยดีนะ
ครีมมี่มาก ตัวใหญ่มากต้องมากินนะร้านเนี้ย เขาเปิดมา ร้อยยี่สิบปีแล้วนะแล้วก็ร้านนี้เนี่ยเขาเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
โอ้ ねすごいね。
อืม สุดยอดเลยสามารถมาได้ทุกวันนั่นเองนะคะ อุ้ยหอมมากเลย
อืม อันนี้อร่อยแน่นอน
อืมนี่อร่อยแน่นอน
โอ้
ไปเลย
ใหญ่มากเห็นไหมเห็นไหม อร่อยมากสดมากอืมกรอบกรอบกรอบ
หลังจากที่กินกันอิ่มแล้วนะคะเราปั่นจักรยานกันต่อไปเที่ยวกันต่อที่ศาลเจ้าบ้างดีกว่าศาลเจ้าชื่อดังที่มีชื่อว่าโออะไรอิโซซากิจินโจ โออากาศดีมากเลย ทุกคนดูด้านขวามือนะคะมีเสาโทริอิด้วย โอ้ใหญ่มากดูดิ เสาโทริอิใหญ่มากเลยอะ ไปแล้วปั่นจักรยานกันต่อดีกว่าโอ้ เราลอดเสาโทริอิเข้ามาแล้วนะคะ สนุกดีว่ะเที่ยวอะไรแบบนี้เนาะ ใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ใหญ่มากเสาโทริอิสองอันนี่คือใหญ่หมดเลย พอหลังจากที่อิ่มแล้วมาเดินย่อยกันก่อน จริงๆศาลเจ้านี้ดังมากเลยนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเห็นปะไม่เห็นเนาะแป๊บนึงเดี๋ยวกดให้ดู มันจะมีทะเลด้วย
ใช่
เห็นทะเลด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาจะดังมากตรงที่เขาจะมีศาลเจ้าที่ตั้งอยู่ตรงโขดหินที่อยู่ในทะเล
そう
เดี๋ยวเราพาไปดูเราก็ไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยเห็นกัน
เออครั้งแรกเหมือนกันแต่ที่รู้ตอนนี้ก็คือเดินขึ้นบันได โคตรเหนื่อยเลย
เดิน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 
<laughs> โคตรเหนื่อยเลย
วิ่ง
วิ่งเหรอ โอ้โหเดินก็จะแย่แล้วไม่จริงใช้วิ่งอีกเหรอ เหนื่อยมาก
เหนื่อย
บรรยากาศศาลเจ้าดีมากเลยอะ ดูเป็นศาลเจ้าแบบโบราณโบราณ ไปไปขอพรกันก่อน ไปเข้าก้มหัวก่อนหนึ่งครั้ง ให้เซโน โอ้ บรรยากาศศาลเจ้าดีมากค่ะทุกคน สวยมาก ศาลเจ้านี้นะคะมีอายุถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปี เก่าแก่มากเลยนะ
โอเค
<laughs> ยังหอบไม่หาย ยังหอบไม่หาย ไปทุกคนโอ้ อันนี้คือไทแม็กนะคะ คือง่ายๆเลยเนี่ยทุกคนมองเห็นเห็นปะอันนั้นคือบันไดที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้แล้วศาลเจ้าก็อยู่ข้างบนนะคะ นี่แล้วฝั่งตรงข้ามอ่ะก็จะมีบันไดแบบเนี้ยเดินตรงมา ทะลุมาก็จะเจอแบบนี้เลย นี่ทุกคนโอ้สวยมากเลยนี่นะคะเสาโทรินะคะอันนี้ก็ดังมากเลยนะตั้งอยู่ตรงใจกลางทะเลแบบนี้เลยดิ
โอ้ย สวยเนาะ そう。で、ちょうどここに神様が降りてきたっていうので鳥居作ってるの。
อ๋อเหรอคือเหมือนกับว่าเขาเชื่อกันว่าเทพเจ้าเนี่ยลงมาจากตรงนี้เขาก็เลยสร้างศาลเจ้าโทริไว้ตรงโขดหินตรงกลางทะเลนั่นเองนะคะโอ้สวยมากเลยทุกคน
นะคะ ね
ทุกคนเรือนั้นมาจากฮอกไกโด
ใช่
โอ้สุดยอดคือสมมติถ้าเราจะไปฮอกไกโดเราก็ขึ้นเรือนี้ไปฮอกไกโดได้ใช่ปะ
ได้ครับได้ครับ
ได้ด้วยเหรอ
ที่นี่มีท่าเรือ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาซูมอ๋อที่นี่มีท่าเรือเหรอ
มีท่าเรือระหว่างโอวาไรกับฮอกไกโดใช่
อ๋อโออะไรกับฮอกไกโด
ใช่
โอ้สมมติถ้ามาเที่ยวที่นี่แล้วอยากคึกไปฮอกไกโดก็คือนั่งเรือคันนั้นไปได้เลย
ใช่ขึ้นไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดู โอ้มาแล้วจ้า ไหนๆเที่ยวแล้วไปหาของหวานกินกันเลยดีกว่า
เน่ไปกินกาแฟ
อ๋อ โหทุกคนดูดิบรรยากาศสองข้างทางเป็นบ้านคนเลยนะ คือการเที่ยวแบบปั่นจักรยานนะคะจริงๆเนี่ยไม่เหนื่อยเลยที่บอกเลยว่าไม่เหนื่อยเลยโดยเฉพาะจักรยานที่เรานี่ปั่นมานะคะเป็นจักรยานไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะปั่นได้แบบไม่ต้องใช้แรงอะไรอย่างเงี้ยเอาแต่ว่าตอนนี้มิจิอยู่ข้างหลัง แล้วกีก็ไม่รู้ว่าร้านไปทางไหน ไอ้ถึงแล้วค่ะทุกคนร้านนี้เลย อันนี้นะคะเป็นร้านกับข้าว ร้านมีชื่อว่า
คาจิมะ
คาจิมะนั่นเองนะคะ แล้วก็เขาจะขายกับข้าวนะ
เนี่ย
มีขายหลายอย่างมาก แต่ว่าอาหารชื่อดังของที่นี่ก็คือ ของทอ
ของทอด
ด อันนี้ของไม่ใช่ไส้อะไร
อันนี้ ปูให้ให้ดูให้ดูให้ดู
อันนี้คือ มันปูทอด
อันนี้ปู
อ๋อ อันนี้ปูทอดโหทุกคนดูเนื้อปู
ปูโอ้ เนื้อปูเยอะมาก
เยอะมาก ฉ่ำๆเลย โหแน่นมาก อันนี้ราคาเท่าไหร่มิจิ
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบเยนก็ประมาณเก้าสิบบาทแปดสิบห้าบาทไงเนาะมิจิชิมดิ
เก้าสิบบาท
อืม
โอ้
คือเขาทอดให้ร้อนๆเลยนะคะ อันนี้เหมือนกับว่าเป็นของกินเล่น เด็กๆก็กินได้ด้วยเนาะ
อร่อยมากปูเยอะมาก
ปูเยอะมากเลย
อืม
อุ้ยหอมมากเลย หอมมาถึงนี่เลยอะ
โอ้
<laughs> ส่วนที่กิ๊กถืออยู่เนี่ย อันนี้เป็นไส้
มันปูกับปู
โอ้อันนี้เป็นมันปูกับปูนั่นเองนะคะ จริงๆนะเขามีหลายไส้มาก หรือว่าจะเป็นหอยเชลล์ทอดอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่ก็มีด้วย ก็คือเป็นร้านกับข้าวของคนท้องถิ่นนั่นแหละ
ใน
สามารถที่จะมาซื้อกินได้ กินเสร็จก็ เอ้ยซื้อเสร็จก็สามารถกินหน้าร้านแบบเราสองคนแบบนี้ก็ได้ค่ะ อืม อันนี้เป็นแบบมันปูค่ะทุกคน มันปูกับปู สุดยอดเลยเนาะอันเนี้ย
เนี่ย
ฉ่ำมากแล้วเนี่ยเดี๋ยวกินให้ดู
โอ้ 食べそう。
ยั่วๆว่ะยั่วๆว่ะ อื้อหือ ไม่เคยกินมันปูกับปูทอดอ่ะ อันนี้อร่อยมาก อร่อยที่สุดเลยกิ๊กและคอมเมนต์อันเนี้ย อร่อย อ๋อ มีสิบอันก็กินได้สิบอันอ่ะ
Everybody wanna sing, sing, sing. You're a winner when you sing, sing, sing. I've got a song, you
ไปทุกคนถึงแล้ว มากินของหวานกันบ้างดีกว่า อืม น่ากินมาก ร้านนี้นะคะมีชื่อว่าซาซาคอฟฟี่นั่นเองนะคะ คือพูดง่ายๆว่าเป็นคล้ายๆกับสตาร์บัคของจังหวัดอิบารากิเลยก็ว่าได้ คือเป็นร้านกาแฟของอิบารากิคนอิบารากิคือจะรู้จักกันดี มาดู อืม กาแฟเขาอร่อยมากเลยนะ แล้วคือเค้กก็คือมีหลากหลายให้เลือกเลยเนาะ
ね。
แล้วดูหน้าหนาวแบบนี้มีสตรอเบอรี่ด้วย น่ารักมาก ชิมเลยปะ นี่ อันนี้เป็น เค้ก อุ้ยดูดิ คล้ายๆเป็นพายป่ะเป็นทาร์ต
タル
อ๋อ เป็นทาร์ตนะคะ ชิมเลย อืม อุ้ยอร่อย ข้างล่างจะเป็นทาร์ตทุกคน คล้ายๆ คล้ายๆมันอะแล้วก็เหมือน
มันโอ้
แล้วอย่างไงวะ คือครีมอันเนี้ยนุ่มมากเลยนะ แล้วมีความหวานแบบแต่แบบ ไม่หวานมากอะคือมันเข้ากันมากระหว่างสองชั้นเนี้ย แต่ให้ดูดิข้างล่างเนี่ยเป็นพายใช่ไหม แล้วมีคล้ายๆครีมคล้ายๆสังขยา
うん。
ตรงเนี้ยอร่อยเออ อันนี้คล้ายๆสังขยาเลย อันนี้อร่อยมากเนี่ย กินทั้งทีต้องกินแบบ ฉ่ำๆ กินให้หมดแบบนี้ อืม อืมอร่อย อร่อยมาก สตรอเบอรี่ด้วย สตรอเบอรี่ด้วยอืม โหสตรอเบอรี่หวาน
あ、そう、いいね。
อืม อร่อยเลยไม่ใช่ชิม
いいね。
อืม เป็นไงบ้างคะทุกคนสำหรับวันนี้ที่เรากิจกรรมปั่นจักรยานกินเรากินกันเยอะมากเลยนะ
ねえ。ね、สนุกมากด้วย
สนุกมากแล้วก็คือการปั่นจักรยานอย่างเงี้ยค่ะเราได้ทั้งออกกำลังกายด้วยแล้วก็ได้เที่ยวด้วยไปหลาย
อืม ね
ๆ สถานที่และที่สำคัญคือไม่เหนื่อยเลย
ねไม่เหนื่อย
เพราะว่าจักรยานเนี่ยเป็นจักรยานไฟฟ้านั่นเองนะคะ ใครมีแผนที่จะมาเที่ยวแถวอิบารากิและย่านนี้ชื่อว่าอะไรมิจิ
โอ้อะไร
โอวาไลนั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะใช้แผนของพวกเราได้เลย สามารถ
ね
ปั่นจักรยานเที่ยวได้นั่นเองสำหรับวันนี้
สบายมาก
ขอไปกินกาแฟก่อนนะ